สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูเสาวคนศิริภักดิ์หรือคุณ Kru Tookta นะคะวันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่อง บัญญัติไตรยางศ์ค่ะตอนที่หนึ่งนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ บัญญัติไตรยางศ์นะคะก็คือการเทียบนะคะสัดส่วนเพื่อหาค่าที่สามนั่นคือโจทย์เขากำหนดมาให้จำนวนที่หนึ่งนะคะและจำนวนที่สองนะคะจากนั้นเราก็หาค่านะคะของจำนวนที่สามอะค่ะที่โจทย์ต้องการนะคะโดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะมาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะคะโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์กันนะคะในหนังสือเรียนหน้าหกและหน้าเจ็ดค่ะตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าให้พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหานี้นะคะน้ำปลามีทั้งหมดสามลิตรค่ะเขามีน้ำปลาอยู่สามลิตรนะคะมีน้ำปลาอยู่สามลิตรต่อไปจากนั้นนำมาบรรจุขวดนะคะปริมาณเท่ากันได้ทั้งหมดหกขวดค่ะเขาอยากรู้ว่าน้ำปลาหนึ่งลิตรนะคะจะบรรจุขวดได้กี่ขวดนะคะนั่นคือเนี่ยค่ะเขามีน้ำปลาทั้งหมดหกสามลิตรค่ะเขามีน้ำปลาทั้งหมดสามลิตรนะคะจากนั้นเขาแบ่งใส่ขวดได้ทั้งหมดหกขวดค่ะทีนี้เขาอยากรู้ว่าแล้วถ้าลิตรเดียวอะค่ะหนึ่งลิตรนะคะไม่ใช่หนึ่งขวดนะคะหนึ่งลิตรนะคะจะบรรจุได้กี่ขวดค่ะต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามก็คือท่อนสุดท้ายเลยค่ะก็คือน้ำปลาหนึ่งลิตรบรรจุได้กี่ขวดนะคะก็คือจำนวนขวดที่ที่ใช้บรรจุน้ำปลาหนึ่งลิตรนะคะต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์บอกก็คือท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองเนี่ยค่ะจบที่จำนวนนี้นั่นคือเขากำหนดมาให้สิ่งที่โจทย์บอกคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือน้ำปลาสามลิตรค่ะแล้วนำมาบรรจุขวดนะคะขวดละเท่าๆกันนะคะได้หกขวดนะคะต่อไปแต่โจทย์เขาถามว่าแล้วถ้าหนึ่งลิตรนะคะจะบรรจุได้กี่ขวดนะคะเขาต้องการรู้แค่ลิตรเดียวค่ะว่าได้กี่ขวดก็ต้องใช้วิธีการหารนั่นเองนะคะฉะนั้นข้อนี้หาคำตอบนะคะได้โดยใช้หกหารสามค่ะก็เลยได้เท่ากับสองขวดนะคะนั่นหมายถึงน้ำปลาหนึ่งลิตรอะค่ะบรรจุได้สองขวดต่อไปถามเพิ่มเติมค่ะ แล้วถ้าน้ำปลาห้าลิตรนะคะบรรจุได้กี่ขวดเมื่อกี้นะคะหนึ่งลิตรค่ะได้สองขวดค่ะแล้วห้าลิตรนะคะก็เอาห้าไปทำไมคะคูณกับสองนะคะห้าคูณสองนะคะฉะนั้นก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะสิบนั่นเองนะคะก็จะได้เท่ากับสิบขวดนั่นเองค่ะนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะต่อไปดูตัวอย่างที่สองค่ะน้ำดื่มหนึ่งขวดค่ะราคาแปดบาทนะคะหนึ่งขวดราคาแปดบาทค่ะอ้อยซื้อมาห้าขวดนะคะอยากรู้ต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะขวดเดียวเนี่ยเรารู้แล้วค่ะว่าแปดบาททีนี้เขาซื้อมาห้าขวดนะคะต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามก็คือน้ำห้าขวดเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือหนึ่งขวดมีราคาแปดบาทนั่นเองนะคะฉะนั้นห้าขวดราคาเท่าใดใช้วิธีอะไรคะ เขาอยากรู้ว่าต้องจ่ายเงินทั้งหมดค่ะใช้วิธีการคูณนะคะใช้วิธีการคูณค่ะฉะนั้นห้าคูณแปดค่ะได้สี่สิบนะคะคือคำตอบข้อนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาพิจารณานะคะก็คือวิเคราะห์โจทย์นะคะในหนังสือเรียนหน้าเจ็ดและหน้าแปดนะคะอย่าลืมนะคะการวิเคราะห์โจทย์นะคะนักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะคะถ้าไม่เข้าใจก็อ่านโจทย์ซ้ำค่ะทีนี้เราก็มาดูว่าโจทย์เนี่ยบอกอะไรคำว่าโจทย์บอกอะไรก็คือเขากำหนดอะไรมาให้เราบ้างแล้วโจทย์ถามอะไรนะคะจึงจะรู้ว่าเราจะหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการบวกหรือลบหรือคูณหรือหารนะคะต่อไปตัวอย่างค่ะข้าวสารห้ากิโลกรัมค่ะนิดหุงรับประทานมื้อละเท่าๆกันได้ยี่สิบมื้อข้าวสารหนึ่งกิโลกรัมนิดหุงได้รับประทานได้กี่มื้อเขาอยากรู้กิโลเดียวค่ะอยากรู้กิโลเดียวใช้เครื่องหมายอะไรคะใช้เครื่องหมายหารค่ะ อยากรู้กิโลเดียวนะคะฉะนั้นวิธีการทำนะคะบรรทัดที่หนึ่งนะคะก็ใส่ท่อนที่หนึ่งค่ะเนี่ยค่ะประโยคที่หนึ่งในโจทย์นะคะบรรทัดที่สองก็ใส่ท่อนที่สองนะคะก็คือหุงรับประทานได้ยี่สิบมื้อเนี่ยค่ะ บรรทัดที่สามนะคะเราก็ใส่ท่อนที่สามนะคะโดยเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะวิธีการแสดงวิธีทำอะค่ะ อ่าก็ข้อนี้ก็คือยี่สิบหารห้าก็เลยได้สี่มื้อนะคะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าสี่มื้อค่ะ ต่อไปค่ะเก่งมีสีนะคะสี่กระป๋องแต่ละกระป๋องใช้ทาผนังได้ห้าสิบตารางเมตรเก่งใช้สีทั้งหมดทาผนังได้กี่ตารางเมตรนะคะ กระป๋องเดียวค่ะใช้ได้เท่านี้เขาอยากรู้ว่าทั้งหมดนะคะที่เขามีสี่กระป๋องเนี่ยจะได้กี่ตารางเมตรใช้วิธีอะไรคะใช้วิธีคูณนะคะใช้วิธีการคูณค่ะฉะนั้นนะคะวิธีการทำบรรทัดที่หนึ่งก็ใส่ท่อนที่หนึ่งหรือประโยคที่หนึ่งบรรทัดที่สองก็ใส่ท่อนที่สองหรือประโยคที่สองค่ะบรรทัดที่สามใส่ท่อนที่สามคำว่ากี่ไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำถามเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะก็คือสี่คูณห้าสิบนะคะได้สองร้อยตารางเมตรข้อนี้ก็เลยตอบสองร้อยตารางเมตรนะคะ ต่อไปมาฝึกวิเคราะห์โจทย์ค่ะฝึกวิเคราะห์โจทย์นะคะข้อที่หนึ่งปลากระพงค่ะสองกิโลกรัมราคาห้าร้อยบาทเขาอยากรู้กิโลเดียวค่ะข้อนี้ใช้วิธีอะไรคะ แล้วหนึ่งกิโลกรัมใช้วิใช้ราคาเท่าใดใช้วิธีอะไรคะข้อนี้ใช้วิธีการหารนะคะนักเรียนก็ตั้งหารยาวได้เลยนะคะต่อไปข้อที่สองค่ะจินดานำข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัมบรรจุใส่ถุงค่ะถุงละเท่าๆกันได้สี่ถุงค่ะเขาอยากรู้ว่าข้าวหอมมะลิหนักถุงละค่ะถุงละแสดงว่าเขาต้องการรู้กี่ถุงคะเนี่ยถุงเดียวนะคะใช้วิธีอะไรคะ ใช้วิธีหารค่ะนี่ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะสมบูรณ์ค่ะ ทำงานหกวัน สมบูรณ์ทำงานหกวันได้รับค่าจ้าง สองพันหนึ่งร้อย บาท ทีนี้เขาอยากรู้ว่าสมบูรณ์ได้รับค่าจ้างวันละ เท่าใดเขาถามกี่วันคะวันเดียวใช่ไหมคะใช้เครื่องหมายอะไรคะใช้เครื่องหมายหารค่ะวันละนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ในการจัดค่ายคณิตศาสตร์นะคะครูสี่คนดูแลครูแปดคนค่ะครูแปดคนนะคะดูแลนักเรียนสองร้อยสี่สิบคน ครูถ้าครูแต่ละคนดูแลนักเรียนจำนวนเท่าๆกันค่ะแล้วครูหนึ่งคนเนี่ยค่ะจะดูแลนักเรียนกี่คนเนี่ยค่ะเขาอยากรู้ว่าครูหนึ่งคนจะดูแลนักเรียนกี่คนใช้วิธีอะไรคะ เขาอยากรู้หนึ่งคนใช้วิธีการหารนะคะ ใช้วิธีการหารค่ะต่อไปข้อที่ห้า ชุดนักเรียนหนึ่งชุดสามร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะเขาจะซื้อสามชุดต้องจ่ายเงินเท่าใดค่ะเขาไม่ได้ซื้อชุดเดียวนะคะชุดเดียวราคาเท่านี้สามชุดราคาเท่าใดใช้วิธีการคูณค่ะ ใช้วิธีการคูณนะคะต่อไปค่ะนักเรียนก็ตั้งคูณหาคำตอบได้เลยนะคะต่อไปข้อที่หกค่ะหนึ่งลิตรใช้ ส้มสี่สิบห้าผลค่ะแล้วเขาต้องการคั้นสิบห้าลิตรค่ะต้องใช้ส้มกี่ผลค่ะหนึ่งลิตรใช้สี่สิบห้าแล้วสิบห้าลิตรใช้เท่าใดใช้วิธีการ คูณนะคะใช้วิธีการคูณค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะน้ำมันคันหนึ่งใช้น้ำมันหนึ่งลิตรรถยนต์คันหนึ่งค่ะรถยนต์คันหนึ่งใช้น้ำมันหนึ่งลิตร แล่นได้ระยะทางสิบสามกิโลเมตรค่ะ ถ้ารถคันนี้มีน้ำมันสามสิบสองลิตรจะแล่นได้ระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรหนึ่งลิตรได้สิบสามกิโลเมตรค่ะแล้วสามสิบสองลิตรได้เท่าไหร่ใช้วิธีการคูณนะคะนั่นคือเอาสิบสามไปคูณกับสามสิบสองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะแปลงผักค่ะหนึ่งแปลงค่ะปลูกคะน้าได้สามสิบต้นนะคะถ้าแจนปลูกแปลงผักนะคะ มีแปลงผักอะค่ะปลูกผักสิบสองแปลงจะปลูกคะน้าได้ทั้งหมดกี่ต้นค่ะทั้งหมดกี่ต้นใช้วิธีอะไรคะใช้วิธีการคูณนะคะหนึ่งแปลงได้สามสิบทีนี้เขามีอยู่สิบสองแปลงค่ะก็สิบสองคูณกับสามสิบนะคะจึงจะเจอคำตอบข้อนี้นะคะเป็นไงบ้างคะพอจะได้ไหมคะจะเห็นได้ว่านะคะแค่เราอ่านโจทย์นะคะอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์โจทย์นะคะว่าโจทย์ถามอะไรและเขาให้อะไรมาบ้างนะคะจะทำให้เรารู้เครื่องหมายถ้าถามหนึ่งสิ่งนะคะของวันนี้นะคะก็คือเครื่องหมายหารนะคะถ้าถามมากกว่าหนึ่งนะคะเป็นเครื่องหมายคูณแล้วค่ะต่อไปมาดู วิธีการวิเคราะห์โจทย์นะคะในแบบฝึกหัดหน้าห้านะคะ น้ำซอสปรุงรสค่ะเจ็ดลิตรบรรจุใส่ขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้สิบสี่ขวดค่ะน้ำซอสปรุงรสหนึ่งลิตรบรรจุขวดได้กี่ขวดนะคะทีนี้เขาอยากรู้ลิตรเดียวค่ะว่าจะบรรจุใส่ขวดได้กี่ขวดค่ะฉะนั้นข้อนี้ใช้วิธีอะไรคะ ใช้วิธีการหารนะคะเราต้องเอาจำนวน ขวดนะคะตั้งค่ะสิบสี่ค่ะหาร เจ็ด ค่ะเนี่ยค่ะ เอาสิ่งที่โจทย์ถามเป็นตัวตั้งค่ะเขาถามว่าบรรจุขวดได้กี่ขวดนะคะเนี่ยค่ะสิบสี่ขวดหารกับจำนวนลิตรนะคะต่อไปค่ะติ๋มซื้อเนื้อไก่สดห้ากิโลกรัมจ่ายเงินไปสี่ร้อยบาทนะคะเขาอยากรู้ว่าเนื้อไก่สดหนึ่งกิโลราคาเท่าใดอยากรู้หนึ่งกิโลค่ะเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายหารนะคะเอาใครตั้งล่ะคะ ราคาเขาบอกว่าราคาเท่าใดนะคะเอาสิ่งที่โจทย์ถามตั้งค่ะก็คือสี่ร้อยค่ะ หารห้านะคะแล้วก็คิดหาคำตอบได้เลยนะคะต่อไปค่ะข้อที่สามซื้อสมุดเก้าเล่มนะคะราคายี่สิบห้าบาทค่ะต้องจ่ายเงินเท่าใดค่ะ เก้าเล่มยี่สิบห้าบาทราคาเล่มละนะคะเล่มละยี่สิบห้าบาทค่ะเขาจะซื้อเก้าเล่มค่ะจ่ายเงินเท่าใดใช้วิธีอะไรคะใช้วิธีการคูณนะคะ เก้าคูณกับยี่สิบห้านะคะนี่คือวิธีการทำแบบฝึกหัดหน้าห้านะคะวิเคราะห์โจทย์ด้วยนะคะต่อไปค่ะหน้าหกค่ะท่อน้ำยาว สามจุดหก เมตรค่ะนำมาตัดเป็นท่อนท่อนท่อนละเท่าๆกันค่ะได้สี่ท่อนนะคะเขาอยากรู้ว่า ท่อน้ำแต่ละท่อนค่ะยาวเท่าใดแต่ละท่อนแสดงว่าถามท่อนเดียวถูกไหมคะยาวเท่าใดใช้วิธีอะไรคะใช้วิธีการหารค่ะ เอาใครตั้งล่ะคะ ยาวเขาถามความยาวค่ะเนี่ยค่ะ สามจุดหก ตั้งค่ะ สามจุดหก นะคะหารสี่ค่ะ ตั้งหารยาวได้เลยนะคะ สามจุดหก นะคะ หารสี่ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่ห้าจอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้องสี่สิบตารางเมตรเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ช่างคิดค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรละเท่าใดค่ะสี่สิบตารางเมตรเป็นเงินเท่านี้เขาอยากรู้ว่าตารางเมตรละเท่าใด ก็คืออยากรู้ตารางเมตรเดียวอะค่ะใช้วิธีอะไรคะใช้วิธีหารนะคะ ต่อไปเขาพูดเรื่องเงินใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเขาอยากรู้ว่าคิดค่าจ้างนะคะเนี่ยค่ะก็ต้องเอาตัวนี้ตั้งค่ะ หนึ่งหมื่น ค่ะตั้ง นะคะหารด้วยสี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะขนมค่ะกล่องหนึ่งมีแปดชิ้นอาลีรัตน์นะคะซื้อขนมเจ็ดกล่องได้ขนมกี่ชิ้นค่ะกล่องเดียวมีแปดชิ้นเขาซื้อเจ็ดกล่องค่ะเอาไปทำไมคะเอาไปคูณนะคะ แปดคูณเจ็ดนะคะเขาอยากรู้ขนมทั้งหมดนะคะอ่าต่อไปหน้าเจ็ดค่ะเรามาฝึกแสดงวิธีทำกันบ้างนะคะต่อไปเขาบอกว่าสหกรณ์โรงเรียนค่ะมีดินสอสิบโหลค่ะ สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอกี่แท่งนะคะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าหนึ่งโหลเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งโหลนะคะเท่ากับสิบสองนะคะสิบฉะนั้นหนึ่งโหลของดินสอนี้ก็ต้องเท่ากับสิบสองแท่งนะคะซึ่งเป็นตัวเลขอีกจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับข้อนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเขาให้มาจำนวนเดียวเนี่ยค่ะมันมีคำที่ใช้แทนจำนวนอยู่นั่นคือคำว่าโหลนะคะหนึ่งโหลเท่ากับสิบสองนะคะฉะนั้นบรรทัดที่หนึ่งเราก็เขียนได้เลยค่ะสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอสิบโหลค่ะท่อนที่หนึ่งนะคะต่อไป บรรทัดที่สองนะคะเราต้องแปลงโหลให้เป็นแท่งก่อนนะคะนั่นคือดินสอหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งนั่นเองนะคะต่อไปบรรทัดที่สามเนี่ยค่ะเราก็ใส่ประโยคที่สามนะคะหรือท่อนที่สามพร้อมกับประโยคสัญลักษณ์ทีนี้ข้อนี้เขาบอกว่ามีดินสอสิบโหลแล้วมีทั้งหมดกี่แท่ง เอาไปทำไมกันคะเนี่ย ไปคูณนะคะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นสิบคูณกับสิบสองนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็คูณนะคะอย่าลืมเติมหน่วยนะคะซึ่งก็คือแท่งนั่นเองนะคะจากนั้นก็เขียนคำตอบได้เลยนะคะแล้วก็เติมหน่วยค่ะ เนี่ยค่ะวิธีการทำง่ายๆนะคะเราอย่าคิดว่ามันยากนะคะมันง่ายนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เหมาะกับป ห้า นะคะทุกคนสามารถทำได้ค่ะเพียงแค่อ่านโจทย์และวิเคราะห์โจทย์นะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะตุ๊กจัดโต๊ะห้องประชุมสิบห้าตัวใช้เก้าอี้เก้าสิบตัวค่ะโต๊ะแต่ละตัวใช้เก้าอี้กี่ตัวนะคะเขามีโต๊ะกับเก้าอี้ค่ะฉะนั้นวิธีการถามเขาถามโต๊ะแต่ละตัวค่ะข้อนี้ใช้วิธีอะไรคะเนี่ย ใช้วิธีการหารนะคะต่อไปบรรทัดที่หนึ่งเราก็เขียนเลยค่ะเนี่ยค่ะ ประโยคที่หนึ่งหรือท่อนที่หนึ่งค่ะบรรทัดที่สองเราก็เขียนท่อนที่สองนะคะเนี่ยค่ะใช้เก้าอี้ทั้งหมดเก้าสิบตัวบรรทัดที่สามเราก็ใส่ท่อนที่สามแต่คำถามเราไม่ต้องเอามานะคะเพราะว่าเราจะใส่ประโยคสัญลักษณ์นะคะนั่นคือวิธีการหารใช่ไหมคะทีนี้เขาถามว่าโต๊ะแต่ละตัวใช้เก้าอี้กี่ตัวเนี่ยค่ะเก้าอี้ตั้งค่ะเก้าสิบค่ะ เพราะว่าเขาถามหาเก้าอี้นะคะหารสิบห้าค่ะเราก็ตั้งหารยาวได้เลยนะคะฉะนั้นข้อนี้หน่วยเป็น ตัวค่ะแล้วก็เขียนคำตอบได้เลยนะคะข้อนี้ข้อที่แปดค่ะเป็นยังไงบ้างคะจะเห็นได้ว่ามันง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่เก้าค่ะนัดขับรถยนต์ค่ะเก้าชั่วโมงได้ระยะทางหกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนัดขับรถยนต์ด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรเขาอยากรู้เฉลี่ยชั่วโมงละค่ะชั่วโมงเดียวค่ะใช้วิธีการหารนั่นเองนะคะบรรทัดที่หนึ่งเราก็เขียนเลยค่ะท่อนที่หนึ่งบรรทัดที่สองเราก็ใส่ท่อนที่สองค่ะประโยคที่สองลงไปค่ะบรรทัดที่สามนะคะเราก็ใส่ท่อนที่สามค่ะคำถามไม่ต้องเอามาค่ะเพราะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเขาถามเกี่ยวกับระยะทางถูกไหมคะระยะทางตั้งค่ะหกร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ ทำไมคะหารค่ะ เก้านะคะเพราะว่าเขาถามชั่วโมงละค่ะใช้เครื่องหมายหารนะคะหน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะหน่วยเป็นกิโลเมตรค่ะได้คำตอบแล้วก็เขียนได้เลยนะคะเนี่ยค่ะวิธีการทำง่ายนิดเดียวเลยนะคะต่อไปเรามาดูวิธีการทำการบ้านค่ะการบ้านคือหน้าที่แปดนะคะหน้าที่แปดค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปให้ชัดเจนส่งในสกูไบได้เลยนะคะส่งให้ตรงบทเรียนด้วยนะคะทีนี้ข้อที่แปดนะคะมันจะมีสองข้อข้างบนนะคะข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดนะคะที่ต้องแสดงวิธีทำค่ะ ข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดนะคะให้แสดงวิธีทำนะคะข้อละสองคะแนนค่ะส่วนข้อข้างล่างนะคะข้อสองใหญ่อะค่ะข้อสองใหญ่นะคะก็คือให้เขียนคำตอบได้เลยเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยใส่คำตอบและอย่าลืมเติมหน่วยนะคะเติมหน่วยหลังคำตอบด้วยนะคะดูที่โจทย์เลยนะคะอันนี้พูดเรื่องเงินค่ะหน่วยก็ต้องเป็นบาทนะคะอย่าลืมเติมหน่วยด้วยนะคะเพราะว่าเราเรียนโจทย์ปัญหานะคะต่อไปมาดูข้อที่สิบนะคะข้อที่สิบ ข้อที่สิบน้ำมันน้ำยาน้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งถุงนะคะมีปริมาตร ศูนย์จุดหก ลิตรแอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่สิบถุงค่ะเขาอยากรู้ว่าแอนมีน้ำยาปรับผ้านุ่มกี่ลิตรนะคะหนึ่งถุงมีเท่านี้ค่ะ ศูนย์จุดหก เขามียี่สิบถุงค่ะฉะนั้นใช้วิธีอะไรคะเขาอยากรู้ยี่สิบถุงใช้วิธีการคูณนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อที่สิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมของปีเดียวกันดวงใจออมเงินทุกวันวันละหกสิบบาทเขาอยากรู้ว่าดวงใจออมเงิน ได้ทั้งหมดเท่าใดทีนี้บรรทัดที่หนึ่งของข้อนี้ค่ะเขาให้เดือนมามิถุนายนถึงสิงหาคมฉะนั้นมันก็จะเป็นเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมถูกไหมคะสามเดือนรวมกันฉะนั้นเราต้องเอาวันจำนวนวันนะคะของสามเดือนนี้มารวมกันก่อนในบรรทัดที่หนึ่งนะคะฉะนั้นมันจะได้กี่วันคะเดือนมิถุนายนมีเท่าไหร่เอ่ย ยนค่ะยนลงท้ายด้วยยนก็คือสามสิบถูกไหมคะกรกฎาคมลงท้ายด้วยคมคือสามสิบเอ็ดนะคะสิงหาคม คือสามสิบเอ็ดนะคะฉะนั้นก็จะเป็นสามสิบบวกสามสิบเอ็ดแล้วก็บวกสามสิบเอ็ดได้กี่วันคะเนี่ย ได้เก้าสิบสองวันนะคะเนี่ยค่ะคือวิธีการเขียนบรรทัดที่หนึ่งของข้อที่สิบเอ็ดนะคะนะคะเราก็เขียนตามโจทย์เลยค่ะแต่ว่าให้เราชี้แจงว่ามีเท่าไหร่นะคะนั่นก็คือมีสามสิบ วันของเดือนมิถุนายนแล้วก็สามสิบเอ็ดคือของกรกฎาคมแล้วก็สามสิบเอ็ดที่สองก็คือของสิงหาคมค่ะซึ่งรวมแล้วได้เก้าสิบสองนะคะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จะใช้เก้าสิบสองในการคิดคำนวณนะคะจะไม่ใช้หนึ่งมิถุนากับสามสิบเอ็ดนี่นะคะจะไม่ใช้เลขสองจำนวนนี้แต่จะใช้เลขเก้าสิบสองค่ะในการคิดคำนวณนะคะฝากให้แสดงวิธีทำด้วยนะคะข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดข้อละสองคะแนนค่ะข้อละสองคะแนนค่ะนะคะเขาถามทั้งหมดค่ะทั้งหมดค่ะใช้วิธีอะไรเอ่ยเด็กๆก็คิดนะคะก็ลองคิดดูนะคะข้างล่างนะคะข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบได้เลยนะคะอย่าลืมเติมหน่วยหลังคำตอบด้วยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะการบ้านหน้าแปดให้ถ่ายรูปให้ชัดเจนส่งในสกูไบได้เลยนะคะอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งนะคะว่าเราทำงานเรียบร้อยหรือยังนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน